สารต่อออมแอมเพชรบ้านแพงครับ
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกัน ป่าสองทางรัก ยังจำได้ตั้งแต่ที่ทำใจคลอนั่งจ้องมองตา กัน นั่งตัวน้อง เงาหาวขอสนายกัน ที่ทั้งที่ผู้ชายรุ่นใหญ่ ที่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มา กับภรรยาลูก เขาเคยแอบเห็นพี่เห็นหน้า ตัวเป็นมือเป็นไฟ หากพี่จะตายที่รักก็กลัวอย่าน้อยใจ พี่สัญญาทำ ไร้ก็ยัง ไร้ก็ยัง เสียงยังกันตะโดดเสียงยังกันตะโดดเอาลูกพ่อคนน้ำพ่อที่กันสองนี้แล้วไม่เคยโทรเจ้า ปัดพงถึงนี้ มันเมื่อรักไม่รักจริงมันประเด็นหัวหวยหัวปลอมที่มาเห็นเธอตำแหน่งมา งานดอกไม้เมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนหลาย เขาก็ส่งยัง รถไต่ตา นั่งตะพังไหล งานดอกไม้ปีนี้ เขามาอยากได้เป็นนาง เขามีรัก เขาว่าเขามี พี่กายไอ้เคยเสือเสือพี่กายไอ้เคยเสือเสือ ปานน้องสาวน้องแต่เสื้อของพี่คนตกตา ที่นางยังแพ้เสื้อตกตาที่รักพี่ บ่แพ้ ถ้าบ่อยากจะได้ ว่าคนหักแห่งน้อง ก็แค่น้อง
เบิร์ดพี่น้องครับผมขอบคุณขอบคุณครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณพี่น้องชาวอุทัยธานีครับขอบคุณพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิงคนนี้ครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับ ยินดีไม่แห้งครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้าน ปลอดภัยนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณความหักความเมตตาครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ฟอนครับพี่น้องครับผม ขอบพระคุณนะครับผมสำหรับผู้รักษาความปลอดภัยครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจครับขอบพระคุณทางผู้จัดกำนันแก่นด้วย นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ไว้โอกาสหน้าที่ดีไม่แห้งครับพบพ้อกันใหม่เด้อนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันครับผมวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับวันนี้พวกเราครับผม ศิลปินครับ หมอลองหมอลำบดีพระเอกนางเอกครับน้องอุ๋งอิง ที่อำลาพระจากพี่น้องไว้เพียงสำนี ไว้พ่อกันไหมครับผม ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยกันแล้วกันนะครับถือเลขถือเบอร์ให้มีโชคมีชัยนะครับนั่นกันตลอดไปกันแล้วกันครับผมสำหรับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
คุณน้อง คุณน้อง เอื้อยมาจากศรีสะเก
ป้าด
ษ
บ้านเดียวกันอุ้งอิงมาหานี่จังหวัดเดียวกันบ่
แม นแต่คนละอำเภอ
มีแต่คนตาหักแต่จังหวัดศรีสะเกษ
แมนศรีสะเกษหลายเด้เดี๋ยวนี้
สุดยอด
ใช่นะมาแฝงไว้ศรีสะเกษเยอะแยะ
สุดยอด
โอ้ย
ศรีสะเกษมีชื่อเสียงดีๆ
แมน มีแต่ดีๆ
ตะมุตะหัก
เสียดาย
เสียดาย
งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา
ใช่ มีโอกาสไปเปิดวงนะคะ
อยู่ไสอ่ะ
โกสุมพิสัยเมืองคนดี
เหรอ ได้
เบิ่งผ่านไหลก็ได้ค่ะ
แมน
ผ่านไหลก็ได้
ตามอยู่แล้วมักสอบสุดคือ เวลาแล้วจกไหบอกหวย
มักตอนเราบอกไหม เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้บอกแบบโดยตรงอะเด้ค่ะ ส่วนมากแล้วสิเพ้อเว้าออกมาเองแล้วพอกันใช้แล้วก็สิถือ คนไกลๆสิถือถ้าจอบเอาค่ะว่าจะได้ตัวใด
เดินทางปลอดภัยนะจ้า
บ๊ายบายค่ะขอบคุณหลายๆ โชคดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เดินทางปลอดภัยจ้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ ไปได้มันต้องจ่ายเพิ่มกว่านี้ได้พ่อ
FC ครับแฟนคลับ FC ครับน้อง น้องอิงครับน่ารักเสมอสวัสดีครับ นี่ครับ อาจารย์ก็ครับผม สวัสดีครับพี่ต้น สวัสดีครับพี่ต้น ป๋ามดสวัสดีครับ ฝากช่องด้วย ฝากช่องอ๋อครับ นี่ สาวสวยอ่ะคนดังแห่ง TikTok เนี่ยฮะไปดูตลอดกดไลค์กดแชร์ตลอด TikTok
ขอบคุณค่ะป๋า
น้องครับผมสวัสดีครับนี่อาจารย์นักดนตรี สวัสดีอาจารย์ อาจารย์นักดนตรีมาถึงครับน้องหญิงมาถึงครับ การเตรียมตัวซ้อมนะแฟนคลับ FC ครับผม บรรยากาศครับผม ที่จอดรถกว้างขวาง นี่ฮะ อันนี้รถอันนี้อธิบายให้ฟังอันนี้รถของแดนเซอร์ฮะ นี่ครับผม นี่ครับสามารถจะไปกับพี่แมนนะ ที่จอดรถนะแฟนคลับ FC มาจอด รถที่จอดรถกว้างขวางกว้างไกล น้องหญิงกำลังซ้อมเพลงอยู่นะ คนเก่งของสาวน้อย วัดมาวัดมา วัดมาวัดมา วัดมาเนี่ยรถหมอลำ พระเอกหมอลำจอดคู่กันได้ไหมจอดไงได้ มาวัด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  ได้ไหมตรงนี้ไหมหรือจะเอางูนี่ แล้วแต่ วัดตรงเนี้ยมันง่ายกว่าเนี่ยต่อเนินเลยนอนเงี้ยเลยครับต่อคู่เลยวันนี้พระเอกวัดมานะครับผมสวัสดีครับพระเอกวัด นี่เลยเนี่ย ได้แล้วตรงนี้เลยกลางเลยเนี่ย มันไม่แฉะนะวันนี้พระเอกวัดนะมีนี่ครับโอ้โหคิดถึงแย่เลยพระเอกวัด
คิดถึงป่าเหมือนกัน
โอ้วันนี้โอ้โหได้มาพระเอกตัวจริงเสียงจริงของสาวน้อยผู้มากความสามารถตัวจริงเสียงจริงครับ
จอดนี้เลยเนาะ
พระเอกวัดศิวดลนะอันนี้เนี่ยโอเคยางไว้ให้ดูเรียบร้อยโอเคนะวัดขอบคุณมากนะครับมันมานะ
ป๋าออกบ้านตั้งแต่11 โมง
กี่โมงนะ
11 โมง
เพิ่งมาถึง โอ้วันนี้มันแล้วครับแฟนคลับ FC ครับวันนี้พระเอกวัดมาตัวจริงมาแล้วครับผม
<laughs>
มาแล้วอีก 3-4 วันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ไหนเราเข้าห้องแต่งตัวตรงไหน
เนี่ยมีอะไรรถเจมี่ข้างเนี้ยห้อง VIP ห้องใหญ่
เข้าด้านหลังเหรอ
ห้องมาเลยเลยเข้าเนี่ยเดี๋ยวเดินเลาะไปเลยได้เลย
โอเคครับ
นั่นแหละโอเคนะวัด
เดี๋ยวพักรถสัก10 นาทีก่อน
ครับผมโอเควัดสวัสดีครับ ครับผมบรรยากาศครับผม แฟนคลับ FC พระเอกสาวน้อย เท่จริงๆฮะ โอ้เยอะเลย ใช้รถส่วนตัวหมดไง
อ๋อครับ
เดี๋ยวก็บอสมาใครต่อใครผู้ติดตามอะไรเยอะแยะ
ครับ
ทีมงานงานส่วนมาก โอเคครับแฟนคลับ FC บรรยากาศ ติดตามป๋ามดอยู่ยาวเราเพลิน OFFICIAL กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับบรรยากาศถึงงานครับผม
มองล่างนิดนึง ค่อยๆมองกล้อง
โอ้
ดีครับดี
ยโน
ดีครับดี
โอ้ยน้องขอฝากคำมาถึงอายผู้มีไม่ใจลืมลา คนที่เอาหยดน้ำตา มาแต้มค่าหัวใจน้อง อายเอ้ยบ่ได้โทรมาขอร้องบ่ดึงจองหนทางไปเพราะหูอยู่เต็มหัวใจเว้าให้ตายก็คงจอย โอ้ยน้อขอรบกวนแค่เล็กน้อยเพื่อได้ซอยไอเคลียร์ใจ บอกกับเขาผู้มาใหม่ ว่าน้องกับอายบ่มีหยังกัน